ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ผู้เสด็จไปดีแล้วผู้รู้แจ้งโลก ผู้ฝึกสารถีที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้จำแนกแจกแจงพระธรรมอันประเสริฐ ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงเคารพบูชา เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงปรากฏชัดได้ด้วยตัวเอง ขอนอบน้อมแด่หมู่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ ตรัสรู้อริยสัจธรรมตามพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาโยมทั้งหลาย จากข้อความในคันธปริตหรืออหิสูตร กล่าวถึงว่า พระพุทธเจ้านั้นพระองค์มีพระคุณหาประมาณไม่ได้ พระธรรมที่พระองค์ปฏิบัติตรัสรู้แสดงแต่งตั้งเปิดเผย พระธรรมนั้นก็เป็นพระธรรมที่มีพระคุณหาประมาณไม่ได้ หมู่พระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ปฏิบัติตรัสรู้ธรรมตามพระองค์นั้น พระอริยสงฆ์เหล่านั้นก็มีพระคุณหาประมาณไม่ได้ ฉะนั้นการกล่าวอ้างเอาคุณของพระรัตนตรัยพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ ซึ่งเป็นรัตนะที่มีค่าหาประมาณไม่ได้ อนุภาพแห่งการนอบน้อมพระรัตนตรัยนั้นช่วยป้องกันให้เราทั้งหลายพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง เพราะว่าในขณะที่เราตามระลึกนึกถึงตามนอบน้อม คุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ ในขณะนั้นจิตของเราเนี่ยไม่มีราคะ เป็นจิตที่ปราศจากราคะ เป็นจิตที่ปราศจากโทสะเป็นจิตที่ปราศจากโมหะ เป็นจิตที่ประกอบไปด้วยศรัทธาเป็นจิตที่ประกอบไปด้วยสติมีหิริโอตตัปปะมีสัมปชัญญะแล้วก็มีปัญญาถ้ายิ่งเข้าใจรอบรู้ในคุณของพระรัตนตรัยเท่าใดปัญญาทั้งหลายก็เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป อันผู้ที่เจริญพุทธานุสติระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์บ่อยๆเขาก็ชื่อว่าปลูกศรัทธาเอาไว้ในพระรัตนตรัย ปลูกศรัทธาไว้ในพระรัตนตรัยปลูกสติปัญญาเอาไว้กับพระรัตนตรัยซึ่ง ถ้ากล่าวถึงเรื่องการทำบุญให้ทานหรือการทำบุญทำกุศลทั้งหลาย ก็มีทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลเป็นต้น ในบรรดากุศลธรรมทั้งหลายที่เป็นอุปการะมาก ต่อการตรัสรู้ธรรมต่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน กุศลธรรม ที่เกื้อกูลต่อการทำที่สุดแห่งวัฏทุกข์กุศลธรรมอันนั้นต้องปลูกฝังไว้ที่พระรัตนตรัย เพราะเราต้องหมั่นเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติเนี่ยเอาไว้ให้มาก เพราะว่าชื่อว่าปลูกฝังบุญกุศล ปลูกฝังสติปัญญาปลูกฝังคุณธรรมที่นำออกจากวัฏทุกข์และก็ผู้ใดที่มีศรัทธาปลูกฝังกุศลธรรมเอาไว้ในพระรัตนตรัย กุศลธรรมเหล่านี้จะผลิดอกออกผล เป็นวาสนาเป็นอุปนิสัยเป็นอัธยาศัยให้เขาตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า ให้เขารู้เห็นธรรมที่พระองค์แสดงแล้วก็ได้ปฏิบัติดีเช่นกับพระอริยเจ้าทั้งหลายบรรดาพระอริยเจ้าที่ปฏิบัติแล้วถึงความพ้นทุกข์ ในอลคัตถูปมสูตรตอนท้ายพระสูตรพระองค์ตรัสว่า ผู้ใดเพียงมีความรักในพระองค์ ผู้ใดเพียงมีความเชื่อหรือความเลื่อมใสในพระองค์ ชนเหล่านั้นมีสุคติเป็นเบื้องหน้า ชนเหล่านั้นมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าอันนี้พระองค์ตรัสไว้ในตอนท้ายอลคัตถูปมสูตรมัชฌิมนิกายมูลปัณณาส หรือแม้บางที่พระสารีบุตรก็กล่าวว่าการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งประนมอัญชลีต่อพระองค์ หรือถึงพระองค์ว่าเป็นสรณะหรือยังใจให้เลื่อมใสในพระองค์ กุศลธรรมเหล่านี้ก็ยังช่วยให้ พ้นจากทุกข์ได้ ทำให้ข้ามพ้นจากภพเนี่ยนะท่านผู้ที่ปลูกฝังกุศลธรรมเนี่ยนะถ้าใครที่คิดแบบนักเพาะปลูกทั้งหลายกุศลจิตกุศลธรรมที่เพาะปลูกลงในพระรัตนตรัยเนี่ยนะถือว่าเป็นกุศลจิตที่มีค่าหาประมาณมิได้จริงๆอย่างใน อานิสงส์ของความเลื่อมใสเนี่ยนะที่กล่าวถึง ปสาทสูตรหรือว่าอภิสันทสูตรเนี่ยนะ ที่กล่าวถึงว่าโดยเฉพาะใน อภิสันทสูตรอังคุตรนิกายจตุกนิบาต กล่าวว่าผู้ที่เจริญพุทธานุสติเนี่ยนะตามระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าชื่อว่าเป็นห่วงบุญห่วงกุศล ที่เป็นปัจจัยนำมาซึ่งความสุข โดยการที่เราตามระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าบ่อยๆเป็นห่วงบุญห่วงกุศลสายทานแห่งบุญสายทานแห่งกุศลและกุศลธรรมที่เกิดจากการเจริญพุทธานุสตินั้น ไม่มีผู้ใดจะนับจะประมาณได้ว่าบุญกุศลที่มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นั้น จะมีเท่าไหร่ เพราะอะไรเพราะพระองค์นั้นเป็นผู้ที่มีพระคุณหาประมาณไม่ได้ ก็เหมือนอย่างว่าถ้าเราใช้ไฟโดยใช้แสงสว่างอื่นๆในโลกนี้สายตาของเราก็เห็นแคบๆเช่นเราใช้แม้กระทั่งตอนกลางคืนฟังธรรมเนี่ยนะถ้าใช้แสงนีออนใช้แสงตะเกียงแสงเทียนแสงไฟเหล่านั้นก็ส่องให้เห็นเฉพาะแคบๆถ้าถามว่าถ้าเราใช้แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ตอนกลางวันล่ะ ที่ปราศจากเมฆหมอกและอากาศไม่อบอ้าวร้อนรนเนี่ยนะแสงสว่างซึ่งกำลังดีเนี่ยจะสว่างไสว มองเห็นขนาดไหนฉันใด นะแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ในโลกนี้ก็นับว่าสว่างมากฉันใดใจเหล่าใดที่โคจรไปในพระพุทธคุณทั้งหลายใจเหล่านั้นก็ชื่อว่าเป็นใจที่สว่างไสวด้วยบุญกุศลเป็นอย่างมาก เป็นใจที่ประกอบด้วยปัญญาเป็นอย่างมากเพราะบุญกุศลที่เกิดจากการเจริญพุทธานุสตินั้นจึงไม่มีใครสามารถนับได้ เพราะอะไรเพราะพระองค์เป็นผู้ที่ควรบูชาอย่างแท้จริง พระองค์ที่ควรบูชาก็เนื่องจากว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่สร้างบารมี คือพระองค์เป็นผู้ที่มีบารมีมีปุพพจริยาคุณมีพระสรีระคุณมีพระพุทธคุณมีพระพุทธกิจคือพระองค์เป็นผู้ที่มีคุณธรรมสมควรแก่ความเป็นพระพุทธเจ้าเพราะถ้าหากว่ากุศลจิตของเราทั้งหลายเป็นไปท่องเที่ยวไปในคุณของพระพุทธเจ้าอย่าคิดเลยว่าบุญเหล่านี้เป็นบุญที่เล็กน้อย ช่วงหลังเนี่ยนะช่วงหลังที่ไปไหว้พระเจดีย์ทั้งหลายเนี่ยนะมันก็พยายามว่าทำอย่างไรใจของเราจะได้โคจรไปในคุณของพระพุทธเจ้าให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ให้ใจโคจรไปในพระธรรมและในพระสงฆ์สาวกของพระองค์มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะนั่นแหละชื่อว่าเป็นการ ปลูกฝังบุญกุศลเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์ที่เราปลูกฝังเอาไว้อย่างดีขุมทรัพย์เหล่านี้ถ้านำเกิดต่อไปในชาติต่อๆไปเราก็จะเป็นผู้ที่มีสติแล้วก็มีปัญญาเนี่ยนะเป็นผู้มีสติมีปัญญาโดยมากประชาชนทั้งหลายเน้นทำกุศลเน้นเจริญกุศล ซึ่งก็ไม่ผิดนะเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วล่ะคือเช่นให้ทานกลัวตัวเองจะเดือดร้อนใน อนาคตเน้นให้ทานเน้นรักษาศีลกลัวชีวิตอายุจะไม่ยืนกลัวโภคะจะไม่ยั่งยืนกลัวจะมีศัตรูคู่เวรเป็นต้น แต่ขณะเดียวกันไม่มากสักเท่าไหร่ที่เจริญปัญญาว่ากลัวชาติต่อไปจะ โง่เขลาไม่มากปริมาณจริงๆแล้วประชากรกลุ่มนี้จึงไม่มากเพราะผู้มีปัญญาจริงๆนั้นจึง ไม่มาก บุคคลทั้งหลายมีปัญญาไม่มากก็เพราะว่าเขาไม่พยายามปลูกฝังสติปัญญาเอาไว้ที่ใจของเขาเนี่ยการที่จะปลูกฝังสติปัญญาเนี่ยนะพุทธานุสตินี่แหละ ธรรมานุสติสังขานุสติอนุสติทั้งหลายเหล่านี้เป็นที่งอกงามเป็นที่เจริญเติบโตของสติ สติโคจรไปในพระพุทธเจ้าพันชาติต่อๆไปภพต่อๆไปก็กลายเป็นผู้ที่มีสติเพราะปลูกฝังสติเอาไว้ดีแล้ว ถ้ารอบรู้ในคุณของพระพุทธเจ้ารอบรู้ในคุณของผู้มีปัญญาเท่าใดเราก็ชื่อว่าปลูกฝังปัญญาเอาไว้เท่านั้นเนี่ยนะต้นสติต้นปัญญาอันนี้แหละที่จะช่วยปกปักรักษาให้เรานั้น ไม่ไปสู่อบายทุคติวินิบาตต้นศรัทธาสติปัญญาเหล่านี้นี่แหละ จะช่วยให้เรานั้นเป็นผู้ที่บริบูรณ์ด้วยสติและปัญญาเป็นผู้ที่ไม่โง่เขลาหลงงมงายกลายเป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถมาก ด้วยพุทธานุภาพด้วยบุญกุศลที่เจริญไว้ในพระรัตนตรัยเนี่ยนะพันบุญกุศลที่เกิดจากการตามระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยเนี่ยนะเป็นทั้งอุปนิสัยเป็นทั้งอัธยาศัยและก็เป็นทั้งกรรมปัจจัยที่ให้ผลหาประมาณไม่ได้พันบุญกุศลที่เกิดจากการนอบน้อมพระรัตนตรัยรู้ในคุณพระรัตนตรัยนั้นเป็นสิ่งที่อ้างอิงแล้ว พ้นจากอันตรายทั้งปวงได้ นะอ้างเอาคุณพระรัตนตรัยแล้วนะอย่างที่เราสรรเสริญหรือกล่าวถึง ข้อความในมงคลจักรวาลน้อยที่บอกว่าอ้างเอาคุณอ้างอนุภาพของพระพุทธเจ้าอ้างอนุภาพของพระธรรมอ้างอนุภาพแห่งพระสงฆ์อ้างอนุภาพแห่งพระรัตนตรัย อาศัยอนุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันนี้ ทำให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายอุปัทวะนิมิตร้ายและอวมงคลทั้งหลายออกไป นะอ้างเอาคุณพระรัตนตรัยนั้นสามารถที่จะกำจัดโรคได้โรคที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานบางอย่าง นะ โรคที่มีจิตเป็นสมุฏฐาน นะโรคที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานบางกลุ่มโรคที่มีจิตเป็นสมุฏฐานบางอย่างอ้างเอาพุทธานุภาพก็ช่วยปกปักรักษาได้ หรือภัยทั้งหลายความสะดุ้งกลัวแห่งใจเนี่ยนะ ใจที่สะดุ้งกลัวเมื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยก็หายสะดุ้งกลัวอันตรายทั้งภายในและอันตรายภายนอกอันตรายปกปิดและเปิดเผยอันตรายเหล่านั้นก็สามารถระงับไป อุปัทวะเนี่ยนะสิ่งชั่วช้าเลวร้ายนิมิตร้ายลางร้ายอวมงคลทั้งหลายก็ปราศจากไปเพราะอาศัยคุณของพระรัตนตรัยคือบางคนเขาบอกว่าเอ๊ะถ้าเราคิดถึงพระพุทธเจ้ามากๆแล้วเนี่ยนะ แก้ปัญหาได้จริงหรือบอกแก้ได้จริงหนึ่ง ขณะที่เราคิดถึงพระพุทธเจ้านะตอนนั้นเราฉลาดที่สุดแล้วล่ะ ถ้าฉลาดคิดว่าตอนที่คิดถึงพระพุทธเจ้าฉลาดเท่านี้ยังแก้ปัญหาไม่ได้ ไม่รู้จะไปแก้ได้ตอนไหนตอนโง่เขลามันแก้ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ขั้นตอนที่เราคิดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยนะถือว่าฉลาดมากแล้ว พันสามารถทำให้แก้ปัญหารักษา ทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงออกไปได้ และคนที่เจริญพุทธานุสติก็นับว่าเป็นคนฉลาด มีปัญญาเพราะปัญญานี้เป็นเหตุให้อายุยืน เพราะอะไรเพราะสามารถที่จะบริหารชีวิตให้อายุยืนผู้ที่มีปัญญาก็สามารถที่จะหาทรัพย์ได้ผู้ที่มีปัญญาก็เป็นผู้ที่มีสิริมีบริวารมีกำลังมีวรรณะงามแล้วก็เป็นผู้ที่มีความสุขเนี่ยนะ พันอนุภาพของพระรัตนตรัยนั้นทำให้ประสบแต่ชัยชนะประสบความสำเร็จลาภความสวัสดีความมีโชค พันสิ่งที่เรียกว่าของดีๆทั้งหลายอาศัยคุณของพระรัตนตรัยพันผู้มีปัญญาทั้งหลายเวลาจะให้พรนั้นโดยมากจะอ้างเอาคุณของพระรัตนตรัยอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยปกปักรักษาให้ท่านปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงเนี่ยนะเพราะว่าพระรัตนตรัยนี้พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ปราศจากภัยทั้งปวง พระธรรมก็เป็นเครื่องช่วยให้พ้นภัยพระสงฆ์ทั้งหลายก็ปฏิบัติธรรมเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ปฏิบัติธรรมพ้นจากภัยทั้งปวง ในบทสวดมนต์ทำวัดเช้าเนี่ยนะ ตอนถึง บทที่เรียกว่านอบน้อมพระรัตนตรัยเนี่ยพระรัตนตยปนามกถา คำกล่าวที่นอบน้อมพระรัตนตรัยตอนท้ายจะอ้างว่า บุญใดของข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ คำว่าไหว้หรือนอบน้อมด้วยกายวาจาใจซึ่งพระรัตนตรัยพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ พระรัตนตรัยนั้นเป็นสิ่งที่ควรบูชาสักการะเคารพนับถืออย่างเดียวเท่านั้น บุญที่เกิดโดยการกระทำเหล่านี้ขออนุภาพแห่งบุญนี้ ขอให้อุปัทวะอันตรายทั้งหลายจงหายไป นะเพราะใครก็ตามที่เรียกว่าอ้างเอาคุณของพระรัตนตรัยแล้วก็ยังมีภัยทั่วหน้าก็แสดงว่ากรรมนี่หนักหนาสาหัสมากสำหรับคนนั้น นะ ก็เหมือนอย่างว่ามีเรื่องเดือดร้อนแล้วเข้าไปพึ่งใบบุญพระราชาแล้วก็ยังเดือดร้อนอีกแสดงว่าแหมคนนั้นนี่นะสาหัสมากๆจริงๆใช้แสงสว่างเนี่ยนะเรียกว่าอยู่ในตอนกลางวันก็มองอะไรไม่ค่อยจะเห็นก็แสดงว่าตาเนี่ยเลวร้ายมากเหมือนกันนะคิดถึงพระพุทธเจ้าใจก็ยังไม่ค่อยจะเลื่อมใสก็แสดงว่าใจของบุคคลนั้นเศร้าหมองมาก มันเราต้องพยายามที่จะ กล่อมเกลาขัดเกลาใจของเราให้โคจรไปในคุณของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นที่ขัดเกลาเนี่ยนะให้ใจของเราเนี่ยผ่องใส สะอาดปราศจากความมัวหมองนะทำให้ใจของเรานั้นเป็นใจที่มีคุณค่าเป็นใจที่มีคุณภาพใจใดที่เป็นบุญโรคทั้งหลายที่มีใจเป็นสมุฏฐานโรคเหล่านั้นก็จะ หายไป ใจใดที่เป็นบุญใจเหล่านั้นเนี่ยนะ บุญเหล่านั้นเนี่ยจะช่วยป้องกันนะเป็นอุปปีฬกกรรมไปเบียดเบียนอกุศลกรรมทั้งหลายที่ จักให้ผลที่กำลังให้ผลกุศลกรรมเหล่านี้สามารถเบียดเบียนได้เพราะ ด้วยเหตุนี้เราน่าจะมาศึกษาคุณของพระรัตนตรัยกันเนี่ยนะ ศึกษาคุณของพระรัตนตรัยตามหนังสือบทสรรเสริญพระรัตนตรัย แต่ก็จะไม่หยิบมากล่าวตามลำดับแต่ก็จะกล่าวตามที่เห็นสมควรเนี่ยนะ ใน เรื่องคุณของพระรัตนตรัยเนี่ยนะ ในปสาทสูตรสูตรที่เรียกว่ากล่าวถึงความเลื่อมใส ถามว่าบุคคลที่น่าเลื่อมใสในโลกถ้ากล่าวในเรื่องของบุคคลเนี่ยนะ ไม่มีบุคคลเหล่าใดจะน่าเลื่อมใสเท่ากับ พระพุทธเจ้า ดังที่พระองค์ตรัสว่าในบรรดาสัตว์ไม่มีเท้าสัตว์ที่มีสองเท้าสัตว์ที่มีสี่เท้าหรือสัตว์ที่มีเท้ามาก อันนี้ถ้าหากว่านับสัตว์โดยใช้เท้าเป็นเครื่องวัดเนี่ยนะไล่ตั้งแต่ไม่มีเท้าจนมีเท้ามาก ใครจะดีเท่าพระพุทธเจ้ามีไหม ใครจะดีเท่าพระตถาคตมีไหมคำว่าตถาคตอย่าลืมว่าผู้ที่เสด็จมาเหมือนกับพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆผู้ที่ตรัสรู้เช่นกับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆผู้ที่โอวาทแนะนำสั่งสอนเช่นกับพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆเช่นกับพระพุทธเจ้าที่เคยมีมาแล้วในอดีตที่จะมีต่อไปในอนาคต พันในบรรดาสัตว์ทั้งหลายจึงไม่มีผู้ใดเท่ากับพระพุทธเจ้า พระตถาคตเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่อรหันต์ธรรมดา ไม่ใช่สาวกอรหันต์ไม่ใช่ปัจเจกะพระอรหันต์แต่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นยอดแห่งสัตว์ทั้งปวงหรือจะยกโดยรูป สัตว์ที่มีรูปหรือไม่มีรูปคำว่ามีรูปหมายความว่าในปัญจโวการภพหรือเอกโวการภพเนี่ยนะ ไม่มีรูปก็คือจตุโวการภพก็คืออรูปพรหมทั้งหลาย สัตว์ทั้งหมดเหล่านั้นก็ไม่มีใครที่จะ เหนือหรือว่าดีกว่าพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ประเสริฐที่สุดกว่าสัตว์ที่มีรูปหรือ ไม่มีรูปเป็นยอดจริงๆวัดกันที่ไหนวัดกันที่การสร้างบารมีวัดกันที่พระปุพพจริยาคุณวัดกันที่พระสรีระคุณวัดกันที่พระพุทธคุณทั้งหลาย พระพุทธกิจทั้งหลายนั้นพระองค์นั้นจึงไม่มีสัตว์เหล่าใดที่จะเสมอเช่นเดียวกันกับพระองค์เลย ในอดีตเหตุก็ไม่มีผู้ใดทำเหตุมาเช่นกับพระองค์ในกิจที่บำเพ็ญอยู่ในปัจจุบันก็ไม่มีผู้ใดทำกิจเสมอเหมือนกับพระองค์ พระองค์จึงเป็นเช่นกับพระพุทธเจ้าในอดีตอนาคตเท่านั้นเนี่ยนะพระองค์จึงเป็นยอดกว่าสัตว์ที่มีรูปและไม่มีรูปหรือในบรรดาคนที่มีจิตใจทั้งหลาย สัญญาเนี่ยเพ่งไปที่จิต เช่นคนที่มีความคิดทั้งหลายเนี่ยหรือคนที่ไม่มีความคิดดับความคิดเช่นอสัญญสัตตาพรหมที่ดับความคิดคนที่มีจิตคนที่ดับจิตหรือว่ามีแต่จิตที่เบาบางในบรรดาคนที่มีความคิดมีจิตวิญญาณเหล่านั้นไม่มีผู้ใดเสมอด้วยพระพุทธเจ้าในด้านคุณภาพจิตของสัตว์ทั้งหลาย จิตของพระพุทธเจ้าเป็นจิตที่ประกอบไปด้วยอะไร ประกอบไปด้วยอรหันตคุณเป็นจิตที่ประกอบไปด้วยสัพพัญญู เป็นจิตที่ประกอบไปด้วยอาสาธารณญาณเวสารัชญาณเป็นจิตที่ประกอบด้วยทศพลญาณเป็นจิตที่ประกอบด้วยสติปัญญาอันหาที่สุดหาประมาณไม่ได้ เพราะฉะนั้นในบรรดาเรื่องยกคนที่มีความคิดก็ไม่มีผู้ใดมีความคิดล้ำเลิศเสมอเช่นกับพระองค์ในบรรดารอยเท้าของสัตว์ก็ไม่มีผู้ใดเสมอด้วยรอยเท้าของพระองค์ไม่มีรอยเท้าของผู้ใดเสมอด้วยรอยเท้าของพระองค์บรรดารูปทั้งหลายก็ไม่มีรูปเหล่าใดเสมอด้วยพระองค์ไม่ในด้านความคิดล่ะไม่มีผู้ใดมีความคิดเสมอเหมือนเช่นกับ พระองค์ พระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่เลิศประเสริฐอย่างนี้ ผู้ใดก็ตามที่เลื่อมใส เลื่อมใสใช้คำว่าเลื่อมนะเลื่อมก็แปลว่า วาวับนะเงาวาวับ แล้วก็ใส เรียกว่าเกลี้ยงแล้วก็ใสก็เช่นกับแก้วทั้งหลาย นะศรัทธานั้นจึงเปรียบเช่นกับแก้วมณี ผู้ใดที่มีใจเป็นเหมือนกับแก้วโคจรท่องเที่ยวไปในคุณของพระพุทธเจ้าใจเหล่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นใจที่เลิศ ศรัทธาอันนั้นเป็นศรัทธาที่เลิศ ศรัทธาที่เลิศก็เนื่องจากว่าเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ พันศรัทธาที่เลิศใจที่เลิศบุญที่เลิศอันนี้ควรจะได้รับวิบากเท่าใดเนี่ยนะ พันทำไมเราจะปล่อยให้ใจของเราท่องเที่ยวไปในคุณของพระพุทธเจ้าในแต่ละวันน้อยแท้ ทำยังไงจะให้ใจของเราเนี่ยเที่ยวไปในพระพุทธคุณให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้มากที่สุดเท่าที่จะ มากได้มันเราไม่ควรสันโดษในบุญอันนี้บุญคือศรัทธาที่โคจรท่องเที่ยวไปในพระพุทธเจ้าจริงอยู่บางคนบอกว่าเขาเลื่อมใสนะ เขาเลื่อมใสแต่เขาไม่ได้โคจรไปใน พระพุทธคุณเขารู้ไหมว่าพระพุทธเจ้าดีบอกพอจะรู้ นะแต่เขาคิดถึงความดีของพระพุทธเจ้าไหมบอกไม่ค่อยจะคิด เขาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าไหมเลื่อมใส แต่เขาโคจรท่องเที่ยวไปในพุทธคุณไหม ไม่มากเพราะฉะนั้นบุญของเขาจึงเป็นบุญที่น้อยมาก บุญที่น้อยกุศลจิตน้อยก็เพราะว่าท่องเที่ยวไปในคุณของพระพุทธเจ้าน้อยก็กลายเป็นคนที่บุญน้อย ใครที่คิดว่าตัวเองบุญน้อยเหลือเกินเนี่ยนะทำไงดี ก็ให้ใจท่องเที่ยวไปในคุณของพระพุทธเจ้าให้มาก ก็จะกลายเป็นคนที่มีบุญมากเป็นผู้ที่สั่งสมบุญเอาไว้มาก นะบุญคนที่บุญน้อยบอกแก้ไม่ยากเลย วิธีแก้ก็คือทำยังไงที่จะท่องเที่ยวโคจรไปในพุทธคุณทั้งปุพพจริยาคุณสรีระคุณพระพุทธคุณอรหันตคุณเป็นต้นของพระองค์และพระพุทธกิจทั้งหลายที่พระองค์บำเพ็ญตลอดจนถึงธรรมะทั้งปวงนั้นก็เป็นธรรมะที่พระองค์ แสดงไว้ดีแล้วตรัสไว้ดีแล้วนะ ถ้าหากว่าเห็นพระธรรมก็นึกถึงพระพุทธเจ้าได้ มันใจที่ท่องเที่ยวไปอย่างนี้เป็นใจที่มีคุณหาประมาณไม่ได้จริงๆเพราะพระคุณของพระองค์นั้น มีค่ามีมากจริงๆอย่างข้อความในพระพุทธรัตนสูตรที่กล่าวถึงพระคุณของพระองค์เนี่ยนะที่บอกว่า รัตนสูตรที่กล่าวถึงคุณของพระองค์ว่าทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ในโลกนี้หรือในโลกอื่นหรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ทรัพย์และรัตนะนั้นน่ะเสมอด้วยพระตถาคตเจ้าไม่มีเลย